บ่อยครั้งเลยนะครับ เวลาที่เราเข้าเว็บไซต์ต่างๆ แล้วเราไปเจอ คิว อาร์ Code เราไม่สามารถอ่านได้ต้องใช้มือถือมาสแกนเพื่ออ่านโค้ดเหล่านั้นทำอย่างไรครับ ที่เราไม่ต้องใช้มือถือในการสแกนเพื่ออ่านข้อมูลใน คิว อาร์ Code นั้น ตัวอย่างเช่นนะครับ สมมติว่าเราเข้าเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ แล้วเราไปเปิดดู เราสังเกตว่าจะเห็นมี คิว อาร์ Code ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราอยากรู้ว่าเขาลิงก์ไปที่ไหน ปกติแล้วเราก็จะแก้ไขปัญหาโดยการใช้มือถือขึ้นมาสแกนนะครับ แต่เราไม่อยากใช้มือถือทำอย่างไรครับ เรายังคงอยากใช้การทำงานที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ทำงานต่อไปได้ แล้วก็สามารถเปิดลิงก์ตรงนี้ได้นะครับ วันนี้มีวิธีการครับ เรามาหากันตอบกันนะ ว่าสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อคนอื่นจะได้รับรู้องค์ความรู้ดีๆด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาดูก่อนนะครับว่าเราจะสามารถที่จะหาวิธีการได้อย่างไรนะครับ ในการแก้ไขปัญหาตรงนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราใช้ตัวเว็บเบราว์เซอร์เป็น Google Chrome เว็บเบราว์เซอร์นะครับทำการล็อกอินโดยใช้ Account ของเราให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเข้าเว็บไซต์ของ Google นะครับ ค้นหาคำว่า Google Web Store จากนั้นจะปรากฏลิงก์ของ Google Web Store นะครับ Chrome Web Store นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง จากนั้นนะครับ ให้พิมพ์คำว่า คิว อาร์ Code เว้นวรรค Reader แล้วก็กด Enter นะครับ อ่า แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้ติ๊กที่คำว่าส่วนขยาย แล้วก็เลื่อนมาด้านล่างนะครับ เราจะเจอตัว extension ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า คิว อาร์ Code Reader นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเป็น Chrome extension สำหรับในการอ่าน คิว อาร์ Code จากเว็บไซต์นะครับ ตัว extension นี้แหละครับ ที่เราต้องการนะ ให้เราทำการคลิกเข้าไปที่ตัวโลโก้ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการเพิ่มใน Chrome นะครับ แล้วก็ทำการ add extension รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตัวส่วนขยายนี้ก็จะถูกติดตั้งลงไปที่ตัว Chrome เว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ สังเกตว่าเขาจะมีคำแนะนำสั้นๆครับ ตัว extension นี้นะครับจะถูกใช้งานโดยการที่เราจะต้องกด Control Shift แล้วก็ตัว S นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราอยากอ่านเว็บตรงไหน คิว อาร์ code ที่เว็บไหนนะครับ ให้เรากด Control ค้างไว้ กด Shift ค้างไว้ แล้วก็กดตัว S นะครับนะ Control Shift S นะครับ อันนี้คือคำสั่งในการที่จะทำให้ซอฟต์แวร์นี้ extension นี้ทำงานได้นะครับ เรามาลองทดสอบกันเลยนะครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จก็ X ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถปิดที่ตัวแท็บตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยละนะครับ สมมุติว่าเราอยากอ่าน อ่า คิว อาร์ code จากอันนี้คือเว็บเพจนะ ถือว่าเป็นเว็บเพจหน้าหนึ่งนะครับ วิธีการง่ายๆครับ กด Control Shift แล้วก็ S นะครับ อ่า จากนั้นเมื่อเรากดแล้วนะครับ มันจะทำการสแกนทั้งหน้าเว็บไซต์นี้ แล้วดูว่าไปพบเจอ คิว อาร์ code ณ บริเวณไหนนะครับ เขาก็จะทำการ อถอดรหัสออกมาให้เราเห็นไหมครับ เราก็สามารถ Copy ไปใช้งานได้ หรือจะเปิดหน้าแบบนี้ก็ได้นะครับ ถือว่าสะดวกสุดๆเลยนะครับ เราลองเปิดดูนะ ว่าลิงก์นี้จะสามารถเปิดได้ไหมนะครับ อ่ารอสักครู่เห็นไหมครับ มันก็จะพาเรามายังตัวลิงก์ที่เขาฝังไว้ในตัว คิว อาร์ code นะครับ สะดวกจริงๆนะครับ เราลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะอาจารย์จะลองเปลี่ยนตัวตัวใหม่บ้างนะ สมมุติว่าเราสนใจที่อ่าอ่ารูปภาพตรงนี้ละกันนะครับ มีไหมอ่าไม่มี คิว อาร์ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นนะครับ สมมุติว่าอ่ะเข้ามาดูอีก มีไหมครับ เดี๋ยวลองอ่าโอเค สมมติว่าเรามาเจอที่เว็บหน้านี้นะครับ แล้วเราก็เจอว่าอ่ามี คิว อาร์ code ในส่วนนี้นะ อยากรู้ว่าเขาลิงก์ไปที่ไหนนะครับ เดิมทีเราต้องใช้มือถือเนาะ ไม่ต้องแล้วครับ กด Control Shift แล้วก็ S ครับ รอสักครู่นะครับ เขาก็จะทำการไปถอดรหัสให้นะครับว่าในหน้าเว็บเพจนี้เขาลิงก์ไปที่ไหนนะครับ สรุปแล้วลิงก์มาที่ ยู อาร์ แอล นี้ครับ สะดวกง่ายเลยเลยนะครับ สามารถคลิก Open Link ได้เลยนะครับ รอสักครู่ครับ ลิงก์นั้นก็จะถูกเปิดนะ แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดของข้อมูลที่ใน คิว อาร์ code นี้นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ถือว่าวันนี้เป็นองค์ความรู้ดีๆนะครับ ที่ทุกท่านสามารถที่จะเอาตัว extension ของตัว Chrome เนี่ย ที่ชื่อว่า คิว อาร์ Code Reader เนี่ย มาประยุกต์ใช้ให้ท่านสามารถทำงานบน พี ซี ได้อย่างสะดวกง่ายดายเลยครับ ไม่ต้องสลับโหมดไปใช้โทรศัพท์มือถือเนาะ อ่า โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วก็หวังว่าวิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ อาจารย์ฝากกดไลค์ Subscribe กดแชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วย แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอความรู้ถัดไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ